สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 3 สิงหาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์นะครับนักลงทุนครับช่วงนี้ใครกำลังมองหาคอร์สเรียน Forex ออนไลน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับข่าวสารหรือว่าปัจจัยพื้นฐานโดยตรง สามารถติดต่อเรียนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สตลอดชีพ ซึ่งเรามีการเรียนสดกันในทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ร่วมฉลอง 10 ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ครับผมท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะครับโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกเนี่ยที่หน้าเว็บนะครับหรือว่าหน้า Facebook Page ได้โดยตรงเลยนะครับ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นักลงทุนครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกๆนะครับก็คือการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐครับนักลงทุนครับตอนนี้นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้สรุปข่าวเย็นให้กับทุกท่านทราบไปเนี่ยมันมีเหมือนกับแท่งเทียนนะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับการเคลื่อนไหวของตัว Dollar Index ครับนักลงทุนครับหมายความว่าไงครับคุณหมายความว่าก่อนหน้านี้คือจริงๆเนี่ยในช่วงโควิด -19 หากท่านใดได้ติดตามในเรื่องของความสัมพันธ์มาก็จะพอพบว่านะครับตัวของดอลลาร์เนี่ยบ่อยครั้งเลยที่มันวิ่งตรงข้ามกับดัชนีหุ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยดอลลาร์กับดัชนีหุ้นมันกลับมาวิ่งตรงกันครับนักลงทุนครับผมลองเทียบเคียงกันเป็นแท่งเทียนเลยนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะแบบใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากๆเลยครับผมถามว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับคุณมันมีข่าวหรือเปล่าเอาจริงๆวันนี้ผมตรวจสอบกับหลายสำนักมากนะครับพยายามที่จะหาข่าวไปลงให้กับทุกๆท่านแล้วแต่ว่ามันมีน้อยมากจริงๆครับหลักๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลยตลาดเนี่ยรอเกี่ยวกับในเรื่องของตัว มาตรการการเยียวยาตัวใหม่ที่ยังคุยกันอยู่เนี่ยระหว่างพรรคเดโมแครตกับทางริพับลิกันตัวนี้แหละว่าสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงครับจะได้ข้อสรุปแบบไหนมาตรการเยียวยาจะเป็นอย่างไรนะครับงบประมาณจะออกมาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญที่อาจจะพลิกตลาดได้นะครับก็ต้องฝากทุกท่านนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปในส่วนของค่ำคืนนี้นั่งจุดครับ 20:30 น.เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับจะทำตัว เปิดบวกทั้งกระดานทำตัวคืออะไรขออภัยครับจะนะครับผมมีแนวโน้มที่จะเปิดบวกทั้งตารางครับผมเพราะว่าในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยปัจจุบันก็ยังคงบวกอยู่นะครับในส่วนของตัว Top 5 Things to Know นะครับในวันนี้เนี่ยทาง Investing เขาได้รายงานมานะครับเอาหัวข้อแรกเลยเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการบล็อกแอปพลิเคชัน TikTok นะครับซึ่งเป็นสัญชาติจีนครับเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งถามว่าตรงนี้มันส่งผลกระทบต่อตลาดมากหรือเปล่านะถ้าเป็นในมุมมองของกระผมเองเนี่ยอาจจะมองว่ามันจะไม่ได้กระทบอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็กำลังยื้อๆกันอยู่เหมือนกันอย่างเช่นหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินข่าวมาแล้วนะครับว่าทาง Microsoft เนี่ยพยายามที่จะนะครับผมเข้าไปซื้อในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน TikTok จากทางประเทศจีนครับผมก็แน่นอนครับว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้มันสื่อถึงอะไรครับคุณจริงๆมันก็สามารถสื่อถึงในเรื่องของตัว ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศได้นะครับว่าโอเคสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจีนกับสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นนะอย่างแอปพลิเคชันก็พยายามที่จะแบนนะครับด้วยเหตุผลเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคงประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่ครับผมเรามาดูตัวนี้กันสักนิดหนึ่งครับนักลงทุนครับในเรื่องของตัวนะครับผมภาพรวมเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตามองนะครับถัดจากนี้คือในเรื่องของตัวการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของตลาดอเมริกาครับซึ่งจะประกาศเนี่ยตอนช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาครับจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับ PMI ภาคการผลิตนะฮะซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับย้ำนะ 21 นาฬิกาครับผม ตัวเลขดังกล่าวนะครับอาจจะส่งผลกระทบกับในส่วนของตัวดัชนีหุ้นโดยตรงครับนักลงทุนครับเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงแล้วนะครับว่าหลังจาก 3 ทุ่มเนี่ยที่มีการประกาศตัวเลขไปแล้ว Dollar Index กับดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐ หรือดัชนีหุ้นที่กำลังจะเปิดตอน 2 ทุ่มครึ่งนี้เนี่ยมันจะยังวิ่งไปในทิศทางเดียวกันอยู่หรือไม่นะครับหากว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นไปในทิศทางเดียวกันอยู่เนี่ยนะครับในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างออสเตรเลีย EUR GBP นะครับแคนาดานิวซีแลนด์เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีแรงหนุนเท่าไหร่นะครับเพราะจะได้รับแรงกดดันจากตัวสกุลเงิน US ดอลลาร์แต่อย่าลืมนะครับเดี๋ยว3ทุ่มเนี่ยค่อยมาลองประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับและเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับนักลงทุน